เอาแค่ครึ่งเดียวเลย
เออดี
เขาไม่เห็นเราแต่เขานั่งอยู่
เต็มตัวก็ได้
เออมือปิดเป้า
หนึ่ง
อยากขายของลูก
แม่
เดี๋ยวขายของดี
ก็เป็นอย่างนี้เหรอ
เออ
ถ่ายรูปไม่ได้เปล่า
อ่ะ
อย่างเงี้ยเป้าหน่อย
เราถ่ายจริงนั่นแหละ
มาต่อโอเคหนึ่งสอง อ่ะลองไม่มองกล้องนะดีนะ เฮ้ย
เอามาทำไม
ไม่ได้เอาไหม
หน้าใคร
นะทุกคนเลยสลับกันไม่ดีเนี่ยเอาใหม่เลย
ไม่อยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่งดิ
มาขอเท่ๆแป๊บนึง
เออไม่งั้นภาพจะเบลอหมด
เท่ๆแป๊บนึง โอเคดีกว่าโอเค คิดว่ามองกล้องคนเดียว ขอ
ได้
เฮ้ยโอ้โหเหนื่อยแล้วอะเอาจริงๆมา เราถ่ายรูปกันเถอะทุกคน
อยากเต้นอีกอ่ะ เฮ้ย
พี่คิมตื่นเต้นแล้วอะ
อะไรนะผมวิเคราะห์มันยังไงนะ
แล้วเราไปไง
ชิดชิดป่ะ
ยังเหรอ
ยังไม่พอ
ยังจะถ่ายยังอ๋อยัง
ยังเต้นอยู่
ตามสบาย
นี่เข้าเรา
เดี๋ยวก็ลง
เราทำกันทำไมอ่ะ
แล้วก็เหงื่อออก
เออแล้วหน้า
ไม่ต้องกระดาษ
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ไป อันเนี้ยพี่ดีไซน์มาเพื่อให้เล่นกับ
โอ้โอ้ ถามจริงเหรอพี่